แล้วข้าควรทำยังไงดีเหรอเนี่ย เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขากำลังทดสอบข้า เขาคิดว่าข้าต้องการจะนอนกับเขาอย่างนั้นเหรอเนี่ย เจ้ากล้าที่จะมาคิดไม่ดีไม่ร้ายกับข้าคนนี้ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะโยนเจ้าให้กับน้องหกก็แล้วกันนะ ขอบคุณมากเสด็จพี่ เหย ไม่นะ ความจริงแล้วกระต่ายอย่างข้านะไม่ได้อยากจะนอนกับเจ้านะ แล้วข้าเองก็จะไม่แปลงร่างด้วยนะ เอาละข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น เจ้าต้องการจะเปลี่ยนร่างหรือไม่ ว้าว นี่เขามีสัดส่วนของผู้ชายที่ดีมากๆเลยนั่นเนี่ย ดูเหมือนว่าตอนนี้ข้ากำลังจะเปลี่ยนร่างแล้ว ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนร่างจะล้มเหลว ลู่อี พานางไปขังไว้ซะ แล้วพรุ่งนี้ก็ให้เจ้าหกพานางไปได้ พะยะค่ะองค์ชาย หรือจะเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าสิ่งเล็กน้อยนั้นมีเงื่อนไขในการที่จะเปลี่ยนร่างนะ เอาละดูนางให้ดี อย่าให้นางวิ่งไปที่ไหน ไม่อย่างนั้นข้าเองอาจจะต้องกลายเป็นคนที่เข้าไปในคุกนะ เข้าใจแล้วล่ะพ่อบ้าน ว้าว เจ้าเครื่องบรรณาการตัวน้อย ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้านะจะมีรสชาติที่ไม่เลวเลยนะ จากวันนี้เป็นต้นไปข้าจะเป็นคนดูแลเจ้าเอง เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องกลัวหรอกนะ แต่ว่าสายตาของเจ้านี่อำมหิตมากเลยเหมือนจะฆ่าข้าตลอดเลย แล้วข้าจะเชื่อได้ยังไงกันล่ะเนี่ย หนึ่งนี่กล้าวิ่งอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่เจ้าเครื่องบรรณาการ อย่าวิ่งนะ เฮ้อเมื่อคืนนี้ข้าก็เกือบถูกลู่อีฆ่าแล้ว แถมกว่าตัวเองจะรื้อฟื้นร่างกายขึ้นมาได้ก็ต้องใช้เวลานาน แถมตอนนี้ข้าเองก็วิ่งจนหมดแรงแล้วด้วยนะ ตราบใดที่ข้าขยันอย่างหนักข้าก็จะต้องวิ่งไปที่วังของถังซิ่วให้ได้ เอ๋ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้อีกแล้วล่ะ เป็นผู้หญิงเมื่อกี้หรือว่าเป็นลูกอีกันนะ เอาละถึงเวลาของข้าแล้วสินะ ที่จะจับเจ้ากระต่ายตัวน้อย ข้าจะบอกเจ้าไว้ก่อนนะ ข้าไม่ได้หลอกเจ้านะครั้งนี้นะ เอ้ยนี่เจ้าเป็นใครนะ ปล่อยข้าออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ได้สิ ข้าจะปล่อยให้เจ้าออกมาเล่นด้านนอก เสียงนี้คุ้นๆจังเลยฮะ สวัสดีเจ้ากระต่ายอ้วนตัวน้อย พวกเราเจอกันอีกแล้วนะ เออเอ้ยช่วยด้วย นี่มันผู้ชายที่อันตรายมากๆเลยนี่นะ เย้ยนี่นางบ้าไปแล้วหรือยังไงล่ะทำไมถึงได้เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นงูแบบนั้นน่ะน่ากลัวจริงๆเลยเป็นงูที่กระหายเลือดจริงๆสินะ โชคดีแล้วกันนะพี่ชายถ้าอย่างนั้นข้าขอมุดลงไปในถุงก่อนก็แล้วกันนะ เย้ยเจ้างูวิปริตเอ้ยว้า ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยถังเซ่อ ประหลาดใจจริงๆเลยนะไม่ใช่ว่ามันสนุกมากอย่างนั้นเหรอ ข้างในนั้นนะอาจจะมีอะไรให้เจ้าเข้าไปเล่นก็ได้นะ เรื่องนี้ออกจะน่าสนุก เพียงแต่ว่าพี่สามเลี้ยงนางมาตั้งหลายเดือนแต่เขาก็ยังไม่กล้าแตะต้องนางเลย เจ้าที่เป็นแค่งูชั้นต่ำกล้าดียังไงมาแตะต้องนาง รนหาที่ตายจริงๆเลยนะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็ตายซะเถอะ เมื่อครู่นี้ข้าคงไม่ได้ทำให้เจ้าตกใจจนกลัวแล้วใช่ไหม เจ้าเต็มใจที่จะไปทำงานที่หอเฉียนจีหรือเปล่า เอาละตอนนี้ข้าจะไปขอบคุณพี่สามก่อนก็แล้วกันนะ เจ้างูน้อยอย่ากลัวเลยนะ น่ากลัวจังเลย ถังซิ่วเจ้าไม่ต้องการข้าแล้วอย่างนั้นเหรอ